กับผมวันนิวัติ สมบูรณ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านประธานครับ ประการแรกเลยต้องขอชื่นชมทางกสศนะครับที่ได้ ต่อสู้ พยายามทำลายกำแพงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ นะครับ เป้าหมายของพรบฉบับนี้ ก็คือการให้ทุน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ พูดง่ายๆก็คือให้เงิน เป็นการให้ตรงนะครับ ผมขอฝาก สัก2ประเด็นนะครับประเด็นแรก เพิ่งมีคุณครูในพื้นที่ โทรศัพท์มานะครับก็คือการจัดสรรทุน จะมี2กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ผ่านการพิจารณาจากโรงเรียนแล้วไปสู่ส่วนกลาง ได้รับทุน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ผ่านการพิจารณาจากโรงเรียนหรือไม่ผ่านก็ตามกลุ่มนี้จะไม่ได้รับทุนนะครับ ทางคุณครูในพื้นที่ ฝากเสนอมาว่า ทางกสศนะครับอาจจะจัดงบประมาณเพิ่มเติมเป็นเงินก้อน เพื่อให้โรงเรียน เหล่านี้ครับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลเช่นโรงเรียนในชนบทโรงเรียนขนาดเล็ก นำไปใช้เพื่อจัดโครงการฟื้นฟูหรือว่าเป็นการยกระดับ ให้กับเด็กที่ขาดโอกาสเหล่านี้ที่หลุดไปนะครับกลุ่มที่2จะทำให้การช่วยเหลือสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสในกลุ่มนี้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องให้เป็นรายบุคคลแต่ว่าให้เป็นเงินก้อนเพื่อดูแลเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องดูว่าครอบคลุมหรือเปล่าหรือว่า บริบทสามารถปรับได้ไหมนะครับในตัวบทกฎหมาย ประการสุดท้ายครับสิ่งที่ผมอยากจะเห็น ก็คือ การบูรณาการร่วมกันของหน่วยงาน เพื่อให้เกิด3สิ่งนี้ครับ โอกาส ทางการศึกษา คุณภาพทางการศึกษา แล้วก็ความเสมอภาค ซึ่งผมมองว่าเป็นเสาหลัก3ตัวของการศึกษาไทยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับใช้เวลาไม่นานขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจครับขอขอบคุณครับ